สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านนะมาดูแรดิชนะที่ผมได้ทำการปลูกลงในกล่องโฟมไปตอนนี้ก็งอกขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้วนะครับรู้สึกว่าจะงอกดีนะครับงอกทุกเมล็ดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับหลายท่านที่ยังไม่เคยปลูกแล้วก็ยังไม่เคยกินนะครับวันนี้ผมจะมาพูด ถึงนะครับรูปร่างลักษณะของแรดิชแรดิชก็คือนะพืชชนิดหนึ่งนะครับที่มีหัวนะครับคล้ายๆกันกับผักกาดหัวนะครับอาจจะมี รูปร่างกลมนะครับหรืออาจจะยาวนะเหมือนแครอทก็แล้วแต่บางสายพันธุ์นะครับรสชาติของเขาก็จะออกเผ็ดนิดนึงนะครับแล้วก็จะ มีติดขมบ้างเล็กน้อยนะครับคล้ายๆกันกับคล้ายๆกันกับหัวไชเท้านะครับอารมณ์ประมาณหัวไชเท้าเลยนะส่วนการปลูกง่ายนิดเดียวแค่เรามีภาชนะนะครับส่วนครั้งนี้ผมจะปลูกลงในกล่องโฟม นะครับก็คือเอากล่องโฟมมาผสมดินปลูกนะครับสูตรไหนก็ได้นะครับผมจะใช้เป็นสูตรใบไม้แล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินนะครับผสมประมาณนี้เลยนะครับหรือใครมีสูตรปรุงดินก็ทั่วไปเลยนะครับดินที่ปลูกพืชผักสวนครัวสามารถใช้ได้หมดเลยครับ หลังจากที่เราผสมดินเสร็จเรียบร้อยหาภาชนะมาใส่เรียบร้อยต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือการปลูกขั้นตอนการปลูกก็ไม่ ยุ่งยากนะครับง่ายนิดเดียวเรา หาไม้นะหรือวัสดุอะไรก็ได้นะที่สามารถจิ้มลงไปให้เขาเป็นรูได้นะครับความห่างก็ประมาณหนึ่งนิ้วชี้นะครับจิ้มลงไปไม่ต้องลึกมากเพียง เล็กน้อยนะครับก็หยอดเมล็ดได้เลยหยอดเมล็ดเสร็จ ทำการกลบรดน้ำ หลังจากนั้นก็เฝ้าดูนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเฝ้าดูเขาเจริญเติบโตขึ้นมาคอยดูหน้าดินถ้าหน้าดินแห้งเราค่อยรดน้ำนะครับ พอโต ค่อยจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ อาจจะมีการใส่ปุ๋ยเคมีหรือไม่ก็แล้วแต่ถ้าฉีดฮอร์โมนง่ายๆนะ แรดิชเป็นพืชที่โตไวมากนะเราสามารถดูแลได้นะเหมือนผักทั่วไปเลยนะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับ อันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบกินส้มตำอยู่แล้วจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับสำหรับเจ้าหัวแรดิชนะครับจะมีความกรอบ ความขมนิดๆแล้วก็จะมีความหวานแล้วก็มีเผ็ดบ้างเล็กน้อยนะครับอันนี้จะเป็นรสชาติของเขาเลย สำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านไหนที่ ยังไม่เคยนะครับอยากจะลองหามาปลูกและลองชิมดูก็สามารถหาซื้อเมล็ดได้ตามร้านขายเมล็ดพันธุ์ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อแรดิชของเราโตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ